ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาที่เมืองจ่าวด๊กประเทศเวียดนามครับ มีขนม ไม่ใช่ขนมครับ เป็นอาหารคาวครับ น่าสนใจมากครับ เหมือนปลากริมไข่เต่านะครับ เมื่อกี้เห็นเหลืองๆแวบๆในหม้อไหมครับ เขามี2แบบแบบสีขาวกับแบบสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยเหมือนปลากริมไข่เต่าเลย ที่เราทานกันนะครับ แต่ว่าสีขาวเนี่ยมีความพิเศษพิสดารออกไปนะฮะ แล้วเขากินเป็นอาหารคาวครับ อาหารคาวนะฮะ นี่ครับเป็น เหมือนปลากริมสีขาวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ เขาจะใส่ เครื่องคาวต่างๆ แล้วนี่ฮะ มีน้ำมะนาวมาหน่อยหนึ่งมีพริกไทยนะครับ แล้วก็วางช้อนแล้วก็เอาพริกป่นนะครับ ใส่มานี่เป็นอาหารคาวแน่นอนนะครับ ใส่พริกมานะฮะ แล้วก็นี่ครับ อยู่ในหม้อกะทินะครับ เป็นน้ำกะทิข้นๆราดมาด้วย ของบ้านเราตรงนี้ต้องเป็น อาหารคาวครับ คล้ายๆปลากริมนะครับ แต่ว่า เขาจะมีแบบสองแบบ แต่นี้ผมสั่งแบบสีขาวมาทานนะครับ ก็เคาะพริกออกนะฮะ แล้วก็ตักให้ดู ใส่เนื้อปลาช่อนนะครับ นี่ครับกะทิข้นๆเลยนะฮะ กะทิข้นๆนะครับ กินเป็นอาหารคาวมีเนื้อปลาช่อนนะครับ เนื้อปลาช่อนตัวโตๆนะฮะ แถวนั้นน้ำดีมากปลาตัวโตมากนะครับ แล้วก็แม่ค้าเขาขายรสชาติใช้ได้ครับ รสชาติใช้ได้แม่ค้าก็มีขาย2แบบ2หม้อนะฮะ ก็คือหม้ออย่างนี้สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะฮะสีขาวกับสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยเหมือนหน้าตาเหมือนปลากริมไข่เต่านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทานมันมีสีเหลืองครับ สั่งสีขาวเพราะลองทานแบบขาวดูนะฮะ รสชาติก็อร่อยดีครับ ไม่น่าเชื่อว่าเอากะทิ นะครับกะทิสดเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปก็ข้นมันเป็นครีมอร่อยดีครับ ใส่กับเครื่องคาวนะครับเนี่ยฮะให้ดูหน้าตากันชัดๆนะฮะ ก็ เป็นสีสันการเดินทางนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เดินทางไป ไกลๆแบบนี้ก็จะไม่เจออะไรแบบนี้นะครับ เป็นวัฒนธรรมการกินอาหารบางอย่าง ผมไม่รู้ว่าปลากริมไข่เต่าเนี่ย ใครรับใครกันมาหรือมีอิทธิพลเชื่อมโยงกันยังไง แต่ของเขาเนี่ย ปลากริมที่ตรงทางใต้ของเวียดนามเนี่ยเขามีความหลากหลายมากนะฮะ อันนี้ผมจำไม่ได้เรียกอะไรรู้สึกจะเป็นบุญกานะฮะ คล้ายๆกับเรียกเป็นเหมือนกับว่าเป็นบุญปลาแบบจ่าวด๊กนะครับ แต่ที่สำคัญก็ใส่คดเหยื่อนะฮะคดเหยื่อก็คือใส่ กะทินะครับ ใส่กะทิมาด้วยนะฮะ ครับ ก็แปลกดีครับ เป็นน้ำซุปมาแล้วกะทิราด แล้วก็มีใส่พริกใส่อะไรนะเป็นอะไรที่ เราอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมาอยู่รวมกันได้ยังไงนะครับ แต่นี่ก็สีสันของการเดินทางครับเที่ยวประเทศเวียดนามนะฮะ เป็น ปลากริม แบบคาวนะครับ ก็อร่อยดีครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ครับ สวัสดีครับ